รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตลาดสดพระรามสี่วันเสาร์สี่โมงครึ่งแบบนี้เจอกับเราแน่นอนนะคะวันนี้รถเมย์ขออาสาพามาที่ช่างชุ่ยค่ะเขาเรียกว่าเป็นชุมชนสำหรับคนอาร์ตย่านตลิ่งชัน ปกติแล้วเนี่ยนะคะที่นี่เปิดทุกวันบรรยากาศร้านก็จะคึกคักมีผู้คนเข้ามาแบบว่าถ่ายรูปตามจุดต่างๆเพราะเขาเท่มากนะคะอาคารแต่ละอันที่เขาสร้างแต่ละร้านมันมีแบบเป็นดีไซน์เป็นอะไรที่แบบเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าร้านอาหารร้านอาหารทุกอย่างเปิดหมดแล้วก็มีตลาดนัดศุกร์เปลี่ยนมือแต่วันนี้ด้วยสถานการณ์แบบนี้บอกเลยว่า เงียบกลายเป็นว่านะวันนี้ ปิดเกือบหมดเลยแต่ก็ยังมีบางร้านที่ยังคงเปิดอยู่แล้วก็ข้างหน้าเรานี่เลย ชีวิตชีวาสาขาปิ่นเกล้า สวัสดีค่ะ เชฟพิริน
สาวสวยคนนี้ล่ะค่ะ เจ้าของร้านชีวิตชีวา พี่ไอริน อายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ซึ่งพี่ไอรินเนี่ยเป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการอาหารคีโตมากว่า หก ปี จนทุกวันนี้มีร้านถึง ห้า สาขาด้วยกันค่ะ ทั้งกรุงเทพ นครปฐม และสุพรรณบุรี เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่ไอริน และอาหารคีโตไปพร้อมๆกันค่ะ
อุ้ยอันนี้คืออะไรอะคะ
ขนมจีนน้ำยาทูน่าเดี๋ยววันนี้เป็นเมนู top ด้วยนะ
ก็อันนี้เป็นอะไรคะอันนี้มันหมูนี่นะ
ขาหมูค่ะ
ฮะกินขาหมูได้เหรอคะ
ได้สิคะ
กะยาขาหมูแล้วมีอะไรอีกคะ
สเต็กค่ะสเต็กพริกไทยดำค่ะชีสเบอร์เกอร์เป็น
สเต็กก็สเต็กหมูเหรอ
bun charcoal bun ไร้แป้ง
เบอร์เกอร์ก็กินได้เฉยเลย
ใช่
และน้ำจิ้มข้างบนน้ำชาเขียวโกโก้อะไรมีทุกอย่างครบเลย
ค่ะ ใช่มีทุกอย่างเลยเราทำเองหมดเลยนะคะทุกทุกทุกผลิตภัณฑ์เป็น homemade ทั้งหมด เพื่อที่จะเพราะว่าหนึ่งเรากินน้ำตาลปกติไม่ได้
ค่ะ
ทุกครั้งในคอร์สเราต้องต้องกินอะไรที่แบบเฉพาะเจาะจง
งั้นเดี๋ยวเราต้องลองแอบไปชิมสักนิดนึงว่าอาหารคีโตที่ว่า
ก็ น้ำจิ้ม พวกนี้
รสชาติจะเป็นยังไงประหลาดมาก
ไปกินหมูกระทะได้นะ
ซึ่งหมูกระทะก็กินได้
<laughs>
ต้องบอกว่าร้านชีวิตชีวาของพี่ริน มีอาหารคีโตให้ลูกค้าเลือกกินหลากหลายเมนูกว่าร้อยรายการค่ะ ซึ่งแต่ละเมนูนั้นหน้าตาน่ากินเวอร์ แถมรสชาติเนี่ยไม่ธรรมดาเรียกว่าอร่อยเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
แต่ละอย่างคือแบบว่าโอ้โหหลายคนอาจจะรู้สึกเอ๊ะนี่ฉันมากินอาหารสุขภาพเหรออาหารสุขภาพมีขาหมูเหรอเอ้ยอาหารสุขภาพมีแบบเหมือนหมูสามชั้นเหรอ กินได้หมด
เนื้อสัตว์เรากินได้ทุกอย่าง
อ่า
อันนี้เป็นสเต็กหมูนะคะ เป็น signature ของร้านนะคะ อันนี้มันเป็นสูตรตั้งแต่สมัยเราขายสเต็กแล้วล่ะ
อันนี้เบอร์เกอร์
ค่ะ เปิดดูดิ คีโตกินเบคอนได้ด้วยเห็นไหมคะ เรากินได้ค่ะ
ใช่
ชีสเนยนะคะ เรากินได้แต่ต้องเป็นเนยแท้ เป็นชีสแท้พวกนี้ค่ะ ค่ะ
ได้อืม
แต่เรามาปรับใช้วัตถุดิบเพื่อให้เป็นคีโต แต่เราใช้หมูออร์แกนิกที่มันมีราคาสูงนิดนึง มีมันแทรกใน
อาหารประเภทเพื่อสุขภาพเนี่ย กินแบบบางคนกินเพื่อลดน้ำหนักบางคนกินเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายไม่ให้เป็นโรคนั้นโรคนี้มันมีกี่ประเภทมีอะไรบ้าง
สำหรับเชฟนะคะแบ่งไว้สี่ประเภทนะคะรู้จักแน่ๆเลยทุกคน
อืม
clean clean
คลีนในที่นี้คือ
clean คือ
กินอะไรได้ยังไงบ้าง
ยังกินแป้งกินน้ำตาลได้แต่ในปริมาณที่น้อยนะใช่ไหมคะกินข้าวไม่ขัดสีกินข้าวกล้องกินข้าวไรซ์เบอร์รี่อันนี้คืออาหาร
อืม อ่า ค่ะ
clean
ค่ะ
แล้วก็กินเนื้อสัตว์ไม่กินไขมัน ไม่กินเค็ม clean กินแป้งน้ำตาลได้
คนกินคลีนคือทำอะไรคะกินเพื่อให้น้ำหนักลงหรือกินเพื่ออะไร
หลักๆของ clean อ่ะคือเพื่อสุขภาพจริงๆก็คือเพื่อที่จะลดไขมันช่วยให้สุขภาพดีขึ้นเพราะมันจริงๆมันไม่ค่อยลำบากมากเพียงแต่รสชาติของอาหารนี่แหละ
อืม
มันจืดไปหน่อยในสำหรับ
อ๋อคลีนส่วนใหญ่จะกินอาหารรสแบบไม่จัดจ้านห้ามรสจัดทุกประเภทเลยอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่ clean ละ เราก็มาต่อด้วย low carb คำว่า low carb คือคุณรถเมย์เนี่ยสามารถเดินไปกินอะไรก็ได้ แต่ไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลก็คือไม่เจอไม่กินเบเกอรี่กินก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่เส้นถือว่าเป็น low carb
ขนมปังไม่ได้
ขนมปังถามว่าได้ไหมถ้าเป็น low carb เนี่ยกินได้แต่ต้องเป็นขนมปังที่มันแบบว่าไม่ใช่สีขาว
โควิด
อ่าเป็นโฮลวีตเป็นธัญพืชเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินได้ พอถึงคีโตปุ๊บ keto diet เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือการกินไขมันดีใช้คำว่าไขมันดีนะคะเป็นหลักแล้วก็กินโปรตีนให้เพียงพอ
อืม
ไม่กินข้าวไม่กินน้ำตาล
อืม ไม่กินข้าวอ๋อข้าวก็มีน้ำตาลก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ไม่กินนมวัว
นมวัวก็ไม่ได้เหรอะคะเอ้าทำไมอะคะ
ใช่ นมวัวมีแลคโตส
โอ้
ไม่กินพืชผักที่อยู่ใต้ดินเพราะว่ามีเป็นแป้งหมดเลย
อย่างพวกมันเผือกไม่ได้
แครอทที่เราคิดว่ากินได้นะอาหารสุขภาพนั้นเมื่อเนี่ยคีโตไม่กิน
แล้วแล้วสำหรับคนที่ต้องทานคีโต เพื่ออะไรบ้าง
นะตอนนี้เอามาเพื่อแบบเป็นการลดน้ำหนักเป็นการควบคุมผู้ที่เป็น
เบาหวาน
เบาหวานโดยตรงเลยเพราะคีโตไม่ทานแป้งและน้ำตาล
อ่า
ขั้นสุดคือ carnivore diet
หูยากมากเลยอันนี้คืออะไรไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยค่ะ
สัตว์กินเนื้อคนสมัยโบราณอะสมัยก่อนอะมนุษย์ถ้ำอะเขาไม่มีเครื่องปรุงหรอกเขาไม่มีอะไรเลยเขามีก็คงมีเกลือเพราะเกลือฮิมาลายันใช่ปะ
อืม อืมอืมอืม
ที่คุณบอกว่าเกลือชมพูคือฮิมาลายันใช่ไหมนะสร้างความเค็ม
อืม ค่ะ
ก็คือเนื้อหมักเกลือกินเลยอันนี้ไว้รักษาถึงขั้นระบบฮอร์โมนที่เป็นโรคอ้วนจริงๆหนักหลักร้อยอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะเป็น
ค่ะ
carnivore diet แต่มันคืออาหารที่ไร้แป้งไร้น้ำตาลจริงๆมันจะไปปรับสมดุลของฮอร์โมนในร่างกายได้
ค่ะ มีคนชอบถามเรามากๆว่าแบบเอ๊ะเวลาเราลดน้ำหนักเราทำยังไงตอนนี้มันมีแบบหลากหลายวิธีแต่ส่วนใหญ่หลักๆมันขึ้นอยู่เรื่องของการกินนั่นแหละ
แต่นั้นขั้นสุด ใช่
รถเมย์ว่ากินเนี่ยนะบางทีเยอะกว่าส่วนของออกกำลังกายอีกคือมันต้องควบคู่กันแต่ไม่ได้บอกว่า
ถูกต้องค่ะ
คุณจะแบบออกกำลังกายโหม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 
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรากินในปริมาณที่มันพอเหมาะมันจะไปด้วยกันได้ดีแต่ถ้าสมมติว่าคุณบอกคุณออกกำลังกายแต่คุณยังกินอาหารเหมือนเดิมอยู่อ่ะบางทีมันก็มันก็มันก็เหมือนเดิมมันอาจจะผอมลงแต่ผอมลงในลักษณะที่แบบ
ก็ค่าเท่าเดิม ใช่ เป็นหมูที่แข็งแรง
ละ อะไรอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมาเลือกอาหารแต่ละคนก็อ่ะใครถนัดแบบไหนก็เริ่มแบบนั้น
อ่า จริงๆมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตแต่ละคนว่าอยากไปแบบไหนอย่างคนแก่ๆให้มากินคีโตแกก็คงจะกลัวใช่ไหมก็ให้แกเป็นใช่บางคนไม่ทานเนื้อสัตว์อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่การใช้ชีวิตด้วย ใช่ เพราะบางคนเขาไม่ทานเนื้อสัตว์แบบนี้ อืมอืมนะดังนั้นคีโตคือการลดน้ำตาล
แป้งน้ำตาล
เท่านั้นเลยเพื่อจะดึงไขมันที่มันเป็นไขมันในร่างกายเราอะออกมาใช้แทน
ค่ะ มาใช้ ถูกต้อง
อาหารที่ร้านของเชฟพี่รินก็คือเป็นอาหารประเภทคีโตทั้งหมด
เป็นคีโต low carb ค่ะ
อ่า
แต่หนักๆก็คือเป็นคีโตที่แบบขายเป็นคอร์สอาหารเลยเพื่อที่จะดูแลกันทั้งหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
พี่รินจะจัดอาหารให้ลูกค้าเป็นคอร์สค่ะ หนึ่งคอร์ส ลูกค้าจะได้อาหารทั้งหมด ยี่สิบแปด วัน วันละ สอง กล่อง รวม หนึ่ง คอร์สก็ สี่สิบแปด กล่องค่ะ โดยจะจัดส่งให้ถึงมือคุณลูกค้าเลยล่ะ คำนวณแคลให้เสร็จสรรพเรียบร้อย และอาหารก็จะสับเปลี่ยนเมนูกันไปไม่ซ้ำ เรียกว่าลูกค้าไม่มีเบื่อ แถมได้กินแต่ของอร่อยอีกด้วย
ลองชิมไหม
หน้าตามันเหมือนขนมปังแบบมีแป้งเลยอะ
เหมือนค่ะเพราะว่าฝีมือไงคะ
แล้วแล้วอันนี้อะไรคะต่างกันยังไงอะ
<laughs> คือต่างกันคืออันนี้ใส่ flaxseed เยอะวัตถุดิบหลักๆเขาก็พวกเนยพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจะจะเยอะค่ะ
มันจะไม่นุ่มเหมือนขนมปังแบบแป้งปกติที่เราทานมันจะมีความกระด้างกว่าถ้าใครแพ้ยีสต์ที่ใส่ขนมปัง
ใช่ใช่ ถ้าใครแพ้ยีสต์หรือเป็นคนที่แพ้กลูเตนเดี๋ยวนี้มีเยอะนะคนแพ้กลูเตนแพ้ถั่วเหลือง
อ่าอ่า
พวกเนี้ย ตอบโจทย์ค่ะคีโตตอบโจทย์มากเพราะคีโตไม่กินพวกนั้นเลย
คีโตไปเลย แต่คุณกินชีสเค้กแบบชีสหน้าไหม้แบบ บาร์กเบิร์นได้ในคีโตหนูแอบชิมได้ไหมหนูอยากชิมอ่ะ
ได้ค่ะไม่ต้องแอบค่ะกินเลยค่ะ
หนูขาดน้ำตาลไม่ได้เพราะไอ้ขนมหวานนี่แหละ จริงๆ อืม
อร่อยไหมมันอร่อยนะคะ
อืม หอมชีสมากเลย
ใช่เพราะมันไม่มีแป้งเลยค่ะ
เอาแล้วนมไม่ได้ใส่นมวัวนมวัวกินไม่ได้
ใส่นมพิสตาชิโอแทนนมอัลมอนด์แทนได้
อื มมันก็จะได้ความหอมอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ก็ feel ไปอีกแบบหนึ่ง
อร่อย
ค่ะ
ดีเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ดีงาม
เรามาหัดกินอาหารคีโตกันดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเมนูง่ายๆที่เรียกว่าลูกค้าติดอกติดใจมากๆสำหรับเมนูคีโตที่ร้านชีวิตชีวาจะเป็นเมนูอะไรช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะพี่รินจะทำเมนูอะไรให้เราได้ชิมกัน
พี่ลินจะทำเป็นขนมจีนน้ำยาทูน่านะคะ
แต่อันนี้คือ
น้ำตาลนี่แหละคือเคล็ดลับอ่ะไอ้เมื่อกี้กินน้ำตาลไม่ได้
อ้าว นั่นน่ะสิแล้วทำไมใส่น้ำตาล
เป็นน้ำตาลหล่อทางกล้วยอันนี้เป็นหล่อทางกล้วยสีทองจริงๆมันก็มีปูมหลังหลายๆเรื่องเราเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน
คืออะไร หืม
คุณพ่อรถล้มกลางถนนแล้วคุณพ่อก็น็อกเบาหวานตาบอดคุณแม่ก็เป็นพอมาเห็นสภาพนี้คือทิ้งทุกอย่างแล้วไม่เอา
โควิดมาเป็นไงบ้างคะ
พี่รวยค่ะ
ตอนโควิดรอบที่สองอะคะ
รวยกว่าค่ะ
รวยกว่าอีก
ซื้อรถเลย
แล้วโควิดรอบที่สามที่เรียกว่าแบบหนักหน่วงมากรอบนี้ ตลาดสดพระรามสี่